ป่ายาง ทั้งป่าหญ้าทั้งป่ายางครับ อันนี้ก็ยางปลูกใหม่ ยางทั้งอ้อยครับพาเดินลัดเลาะเที่ยวลัดเลาะป่านะครับ ธรรมชาติอีสานบ้านเราครับ อีสานไม่มีน้ำอีสานแห้งแล้งครับ ในความแห้งแล้งก็ยังมีพืชผลทางการเกษตรให้ได้ เก็บเกี่ยวครับปลูก สร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้แก่เกษตรกรชนบทคนอีสานบ้านเรา ไม่ว่าอีสานเหนือหรืออีสานใต้นะครับก็มี นี่แหละพืชเศรษฐกิจ คล้ายๆกันครับปลูก มากรีดยางนะร่มรื่นนะครับ ป่าธรรมชาติ นี่คือทางไปนาไปนาไปไร่ สมัยก่อนก็เป็นทางเกวียนนะสมัยนี้ก็เทแบบ หินกรวดหินคลุกนะ เทหินคลุกหลายๆทางก็จะมีหินคลุกอย่างนี้ให้เดินทางสะดวกสบายนะ ขับรถเก๋งมอเตอร์ไซค์ขับรถ อีแต๊กอีแตนก็ได้นะ ทางลัด เมื่อก่อนเป็นป่านะครับป่าเต็งรงเต็งรัง อย่าง สะอ่อนเด้คนก็มียางก็มีรายได้นะ แต่ก็ต้องทำนะต้องสู้นะ ต้องทำต้องสู้ถึงจะได้รายได้ ถ้าทำไม่เป็นนะคือจ้างเขาอย่างเดียวนะครับ อ้อยก็งามงามนะโดนฝน สมัยก่อนปลูกแต่ปอนะครับปลูกปอปลูกมันสำปะหลัง สมัยนี้มียาง มีอ้อย ยูคาลิปตัส แล้วแต่ใครจะปลูกนะ นี่ก็เป็นป่าที่เขาเก็บไอ้นี่ได้นะ เก็บเห็ด ป่ายางก็เก็บเห็ดได้นะ จับอึ่งจับอะไรก็ได้นะครับ มันจะทะลุถนน ลาดยางตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีชาวบ้านให้ถามด้วยนะ <laughs> ถ้ามีคนดักปล้น <laughs> ผมหมดเลยนะเนี่ย ผมวิ่งป่าราบนะครับ คงไม่มีใครปล้นหรอกมั้งแถวบ้านเรา มีแต่ผมน่าจะปล้นเขานะครับ ถ้าเขาไม่ปล้นเราเราต้องปล้นเขาก่อนนะครับ ถ้าเขามาปล้นเรา โยนกระเป๋าไปให้เขาวิ่งไปเอานะแล้วก็เราก็เอารถเขา <laughs> อะไรอย่างนี้เหมือนคนทำคลิป ว่าให้สนุกนะครับทุกคนไม่ซีเรียส แต่ ทางแยกสี่แยกเลยนะครับตรงนี้เป็นสี่แยกเลยนะ ทางนู้นก็แยกทางนี้ก็แยกอ่ะเนี่ยเห็นบ้านคนแล้วทางนี้ รู้สึกโล่งใจมากเลย <laughs> รู้สึกโล่งใจนะครับ มาเที่ยวป่ายงป่ายางครับอีสานบ้านเรา อีสานแห้งแล้งก็ปลูกยางได้นะ <laughs> อีสานไม่มีน้ำกินน้ำใช้ บางพื้นที่เนาะมีน้ำใช้ไม่เพียงพอแต่ก็ ทำเกษตรได้ครับปลูกอ้อยได้ครับ สมัยก่อนเห็นพื้นที่อย่างนี้ฮะแล้งๆแบบว่า กว้างๆนะฮะ อย่างนี้เลยฮะไร่อ้อยไร่ปอไร่มันเนาะไร่ยูคาลิปตัส คือนึกถึงแถวชลบุรีเลยนะครับแถวอำเภอบ่อทองแถวฉะเชิงเทรานะครับ แถวเขาตะเกียบแถว พนัสนิคมเนาะ คล้ายๆนี้เลยครับในยุคนี้แถวบ้านเราก็เนี่ยเป็นเหมือนชลบุรีแถวนั้นแถวบ่อทองนะครับ แถวพนัส พานทองสมัยก่อนนะ เกาะจันทร์แถวนี้เป็นอำเภอเกาะจันทร์นะ คล้ายๆนี่เลยครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ คอนกรีตเขาก็เริ่มเทมาแล้วนะครับเทมา ต่อไปก็จะชนกันในหมู่บ้านหนึ่งที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นั่นแหละ สบายเลยครับทางบ้านเรา ชาวบ้านก็ขน แบบว่ามูลทรงมูลสัตว์ไปใส่ไร่นา พอมาถึงนี่แล้วมันไม่ได้น่ากลัวนะครับทางที่ผ่านมาเมื่อกี้มันเปลี่ยวอยู่ก็จริงนะ แต่ก็ไม่มีใครดักปล้นเรา ถ้าจะปล้นมีแต่เราแหละจะปล้นเขา <laughs> เราไม่มีสวนยางอย่างเขานะคนอื่นเขามีสวนยางมีสวนเกษตรเขาร่ำรวย <laughs> ผมไม่มี <laughs> นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ นี่ก็ยางปลูกใหม่นะครับ ชนบทอีสานบ้านเรามะม่วงก็เต็มต้นนะฮะ ว่าอึดว่ายากใครปลูก ใครจะปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นนะแถวนี้ก็ปลูกทุเรียนด้วยนะทุกคน เนี่ยก็เขตสุรินทร์นะ ต่อศรีสะเกษอ่ะไม่ไกลก็ศรีสะเกษอ่ะเขตฝั่งศรีสะเกษที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ เนี่ย ก็ถนนดีเลยนะครับเส้นนี้ก็ถนนดีนะฮะ ปลูก มะม่วงแก้วขมิ้นก็มีนะ นั่นนะมันสำปะหลัง ยาง สมัยก่อนเป็นป่าหมดเลยครับเนี่ยป่าด้วย ทำนาด้วยอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ทำนาเนาะยังไม่มีสวนยาง เมื่อก่อนก็รกนะเดินเส้นนี้ก็ไม่ใช่แบบลาดยางเนาะ เป็นแบบถนนแบบลูกรังก็น่ากลัวนะสมัยก่อนน่ากลัวพากันเดินกันนะ จูงรถเข็นนะเข็นรถเข็นสองล้อนะเข็นเข็นเข็น ก็นี่ก็ปลูกหญ้าไว้เหมือนกันนะวัวควายโค้งข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะโปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทางสัญจร เนี่ยครับ แถวนี้เป็นแบบที่ทุ่งนาแบบดั้งเดิมนะนี่เขาไม่ได้ทำนานะนี่ปีที่แล้วเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้นะ เจ้าของนาไม่ทำนา ทำหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ที่แถวนี้มันเหมาะกับการปลูกยงปลูกยางปลูกยูคานะ ทำนาถ้าปีไหนฝนไม่ดีมันอาจจะแล้งได้นะ แต่ส่วนมากฝนมันดีนะปกติย่านเขตบ้านเราฝนดี ทำนาได้ผลผลิตทุกปี สะดวกสบายครับเดี๋ยวนี้รถราวิ่งแบบ สบายแบบรถไม่นี่นะวิ่งแบบทางแบบลาดยางนะ รถไม่เยอะแต่ว่าถ้าผ่านมาก็สะดวกสบายเนี่ยมีเกษตรทั้งนั้นนะครับหมู่บ้านเนี่ยทำเกษตร ทำเกษตรกร พืชเศรษฐกิจนะครับปลูกอ้อยปลูก ยางปลูกมัน แล้วก็นี่แหละบางที่ก็ปลูกส้มปลูกทุเรียนปลูกเงาะได้ครับเขามีเงาะขายด้วยทุเรียนขายด้วยนะบาง หมู่บ้านนะบางเนี่ยบางเจ้าเขาปลูกแบบ นานแล้วจนก็ได้ขายทุเรียนเนาะ เงาะด้วยส้มด้วยครับตอนนี้ก็เริ่มปลูกเยอะนะครับหลากหลายผสมผสานบางคนเขามีที่3-4 บ่อน ที่แปลงหนึ่งก็ไว้ทำนาแปลงหนึ่งก็ยางแปลงหนึ่งก็ปลูกพืชผักสวนผสมนะครับ อ้อยด้วย เขาหมุนเวียนอย่างนี้4-5 อย่าง5 ชนิดนี้เขาก็อยู่รอดแล้วครับชีวิตบ้านนอกเรานะ ชาวไร่ชาวนาเขาอยู่รอดนะเขาหมุนเวียนนะนี่เขามาถึงเขตบ้านอีน้อยนะครับบ้านน้อยนะครับตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์ ก็มีรถมาเหมือนกันข้างหลัง เขตอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยหมู่บ้านนี้นะ ยางเน้นยางนะส่วนใหญ่ อุ้ยมะม่วงแก้วขมิ้นเป็นตับลูกเนอะ ไอ้มะม่วงหาวมะนาวโหลูกดกแก้วขมิ้นก็ดก โอ้ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มันบทอีสานบ้านเรานะครับ น่าอยู่ไหมครับทุกคน เหมือนแถวชลบุรีเลยเนาะ นี่แหละต่อไปก็เขารวย <laughs> ยันแถวนี้เขารวยนะครับ หมู่บ้านนี้เขารวยยอมรับเลยว่าเขารวยครับเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้มีหมู่บ้านนะเดี๋ยวมีบ้านอยู่เนี่ย เบอร์บรา เนี่ยมะม่วง ของกิน ของขายนะ มีเยอะแยะเขาขายถูกๆนะถุงละ20 บาทนะของพวกอย่างพวกผักพวกอะไร เนี่ยเขาก็ปลูกแบบสับปะรดแซมอยู่ในสวนยางอะไรพวกนี้ เมื่อก่อนไม่มีใครมาปลูกบ้านอยู่นะแถวเนี้ยเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ก็เป็นในนี่หมดแล้วครับเป็นหมู่บ้าน นี่ รับซื้อยางฮะศรีนรงค์ระเบิดครับ เส้นนี้ไม่ได้ผ่านมานานแล้ว น้ำมันบริการเองครับ ปาดดอกอะไรเนี่ย ศรีนรงค์พันอย่างเอ้ยเจริญแล้วเนาะ บ้านเรา พัฒนาแล้ว นี่มะม่วงอะไรเนี่ย เหมือนมะม่วงใต้เลย เป็นพวงๆลูกเล็กๆอ่ะ สะออนแต่มะม่วงนั่นแหละผมอ่ะ ผมยังซื้อปลูกไงลงทุนซื้อปลูกเป็นพัน <laughs> ซื้อมะม่วงปลูกเป็นพันไม่กี่ต้นเอง มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับจะได้กินตอนไหนก็ช่างเถอะ นี่ วัวควายครับ นี่หมู่บ้านนะ อยู่ริมถนนอย่างนี้มันน่าอยู่นะ วัวควายในทางไปวัด ป่าชุมชนนะครับ นี่เลยอันนี้เป็นป่าชุมชนนะครับอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ดั้งเดิม เนี่ยถ้าไม่มีแบบคนบุกเบิกสมัยก่อนป่ามันก็ยังเป็นอย่างนี้ป่าโบราณ ไม่มีใครไอ้นี่เลยนะเป็นป่าแบบนี้แหละสมัยก่อนภาคอีสานเราก็จะเป็นป่าดงดิบอย่างนี้นะ ป่าดิบชื้นหรือป่าดิบร้อนหรือเปล่าเนี่ย ป่าเต็งรังแล้วแต่จะเรียกนะผมเรียกไม่ถูก ผมว่าน่าจะเป็นป่า ร้อนนะครับป่าเขตร้อนนะครับ ไม่ถึงดิบชื้นนะเนี่ยมันร่มรื่นนะ เวลานั้นก็เห็ดออกอนุรักษ์มาให้เก็บมั้งเนี่ย <laughs> อึ่งอ่างอยู่แถวนี้เต็มเลยป่า บ้าน ก็เป็นทางลัดเหมือนกันนะ เป็นป่า สงวน นี่ไงทุเรียนครับทุกคนเนี่ยหมู่บ้านนี้เขาปลูกสวนทุเรียนนะ หน่อไม้อะไรทุเรียนเนี่ยเขาก็ปลูกมันเป็นนะ กระพงข้าวโพดเงาะ ส้มมะนาวอะไรพวกนี้ก็ทำเกษตรนะย่านฝั่งทางนี้นะ จนเขาได้ขายนะเงาะเขาได้ขายทุเรียนเขาได้ขาย เนี่ยที่ผมก็มารีวิวชมธรรมชาติป่ายางป่า อ้อยครับ มา ฝากนะครับนี่ก็เป็นหมู่บ้านบ้านน้อยตำบล ตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นหมู่บ้านเนี่ยผมก็มารีวิวให้ชมอันนี้ก็เป็นตลาดนะ ตลาด นี่แหละ ตลาดชุมชนนะครับ อยู่ใต้ต้นยางนา นี่ก็เป็นหมู่บ้านชนบท ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้แหละ อีสานสไตล์หมู่บ้านอีสานสไตล์ บ้านยุค 90 ยุค 80 มาถึงปัจจุบันครับบางทีเขาก็ปลูกแบบ สมัยใหม่ แต่ยุคสมัยก่อนในบ้านจะเป็นสไตล์แบบนี้หมดเลยครับยุค 90 80 มา เขาก็ไม่ได้รื้อถอนอะไรทำใหม่นะเพราะว่าเขาก็ปลูกมามั่นคงถาวรของเขาบ้านไม้อย่างดี เขาก็อยู่ได้ครับอยู่แบบพอเพียงครับทุกคน บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม